สวัสดีครับทุกคนพบอาเธอร์วิถีผู้กล้านะครับ หัวข้อวันนี้ผมจะพูด ให้ชื่อว่า ปาฏิหาริย์สร้างได้ครับ ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้เสมอครับสำหรับใครบางคน ไม่ใช่ทุกคนนะครับ เพราะว่าปาฏิหาริย์มันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น ชนิดที่เรียกว่าไม่น่าเป็นไปได้ แต่มันก็เป็นไปได้ นะครับ มันจะเกิดขึ้นอย่างนั้นได้ก็เมื่อ คนคนนั้น มีความฝัน ที่ยิ่งใหญ่ คนคนนั้นมีเป้าหมายที่ชัดเจน คนคนนั้นโฟกัส มุ่งมั่นและทุ่มเท ไม่ใช่ประเภทเช้าชามเย็นชามไม่ใช่ประเภททำแบบ สักแต่ว่าทำหรือทำแบบขอไปที เรื่อยๆเฉยๆแฉะๆ แบบนั้นสร้างปาฏิหาริย์ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนสามารถสร้างปาฏิหาริย์ได้นะ วันนี้ผมอยากจะยกตัวอย่าง ของผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลัง มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆในยุคโควิดนะครับ ที่ โรคระบาดกำลังรุนแรง ทั่วโลก มีคนติดเชื้อ มีคนล้มตายนะครับ แต่ก็มีผู้หญิงคนหนึ่ง เธอสามารถ สร้างปาฏิหาริย์ได้ เธอ ได้ หมกมุ่นโฟกัส อยู่กับ การค้นหา วิธี ที่จะ สู้กับ ไวรัสโควิด -19 ประเภทที่เรียกว่า ตั้งใจใจจดใจจ่อทุ่มเททุกเวลานาที นะครับเรียกว่าทั้งวันทั้งคืน ไม่มีวันหยุด ค้นหา วิธีการที่จะเอาชนะ ไวรัสตัวนี้ ในที่สุดเธอก็ประสบความสำเร็จครับ สร้าง หรือเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง การ ประสบความสำเร็จในการทำวัคซีนที่มีชื่อว่าแอสตราเซเนกา ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าซาร่ากิลเบิร์ตครับ เป็น ศาสตราจารย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้าน วัคซีน หรือทางด้าน เชื้อไวรัสนะครับ เป็นผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่ได้ ต้องการมีชื่อเสียงไม่ได้ต้องการความร่ำรวยอะไรทั้งสิ้น นะครับ แต่เป็นคนที่มีความฝัน และก็เป็นคนที่ โฟกัสทุ่มเท ให้กับ ภารกิจที่อยู่ตรงหน้า คือการ ต่อสู้กับ ไวรัสด้วย วัคซีนนะครับ เธอประสบความสำเร็จได้ ทั้งโลก ได้ใช้วัคซีนนี้อย่างมากมายมหาศาล รวมทั้งคนในประเทศไทยด้วยนะครับ วัคซีนนี้ ผลิตที่สถาบันของเธอครับชื่อสถาบันเจนเนอร์ ที่อยู่ในมหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ด ประเทศอังกฤษนะครับ นั่นคือจุดกำเนิด ที่ มีวัคซีนตัวนี้ขึ้น แล้วเธอก็ได้รับ แต่งตั้งให้เป็น Dame นะ คือท่านผู้หญิงนะครับ เหมือนกับเซอร์ในท่านผู้ชาย เธอเป็นคนที่ทรงเกียรติ ของประเทศอังกฤษเลยทีเดียวนะครับ นั่นคือตำนานที่ยิ่งใหญ่ ของผู้หญิงคนหนึ่งที่สร้างปาฏิหาริย์เกิดขึ้น ให้กับโลกใบนี้ เพราะฉะนั้นแล้วนี่ ผมคิดว่าพวกเราทุกคนนะครับสามารถสร้างปาฏิหาริย์ได้นะครับ หรือความสำเร็จที่ เกิดขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ มันเกิดขึ้นได้มันเป็นไปได้ ขอเพียงแต่เรามีความฝันที่ชัดเจนครับ โฟกัสนะครับ โฟกัส ไม่ วอกแวก ไม่ สงสัย แล้วก็ทุ่มเท พลังกายพลังใจสติปัญญา ให้กับภารกิจของเรา และ เราจะเป็นคนหนึ่งที่สร้างปาฏิหาริย์ให้กับ ชีวิตของเรา เราจะเป็นคนหนึ่งที่สร้างตำนานให้เกิดขึ้นได้ครับ เราทำได้ครับสวัสดีครับ